สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ โลก Minecraft ของ bps นะครับวันนี้เรากลับมาอีกแล้วครั้งก่อนเรา มาหาถ้ำกันนะครับวันนี้เราจะมา หาอะไรกันดีนะครับวันนี้ผมจะมา ทำ <coughs> วันนี้ผมจะมาทำฟาร์มผมจะมาทำฟาร์มสัตว์เลี้ยงเพราะว่าแถวบ้านเราไม่มีสัตว์เลี้ยงอะไรเลยเนี่ยมันมีแต่ว่ามันมีน้อย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำฟาร์มสัตว์ผมต้องออกจากไอ้ที่ตรงนี้ ไปก่อนไม่รู้จะออกไปยังไงด้วย hopper มันคืออะไรยังไม่รู้เลยอันนี้เป็นเพลงใหม่เหรอผมไม่ชอบเพลงใหม่เลยวะมันแบบมันไม่เศร้าอ่ะมันดูไม่ซึ้งอ่ะจริงอันเก่ามันดูเศร้าๆซึ้งๆเหมือนแบบ โดดเดี่ยวใน โลก Minecraft อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันมองไปถูกว่ะมันให้ความรู้สึกที่ ไม่เหมือนเดิมจริงผมไม่อยากไปดูต่อนะแต่ว่าอุ๊ยโอ้โหอุ๊ย เหล็กว่ะเดี๋ยวเอาเหล็กก่อนละกัน วันนี้ผมจะ คลิปนี้นะครับก็จะไม่ค่อยได้ตัดสักเท่าไหร่นะครับคือผมจะ ทำแบบคลิปยาวๆเลยเผื่อใครที่แบบว่างๆแล้วก็มานั่งดูกันปกติมาครับเราก็ต้องทำนั่งดูยาวๆใช่ไหมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันบอกไว้ด้วยว่า แนะนำนะครับว่า พี่ไปทำอะไรดี พี่ไปทำอะไรต่อดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เล่น Minecraft นานไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับความรู้สึกไม่เหมือนเมื่อก่อนละจริงกูจะได้กลับขึ้นไปข้างบนไหมเนี่ยผมรู้สึกว่ากูเริ่มมาไกลเรื่อยๆเลยนะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า กลับทางไหนไว้สัตว์โอเค กลับบ้านเรากันดีกว่าทางที่เรามาจะต้องมีอุ้ยแมงซ่อนแมงซ่อน เฮ้ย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 อุ้ย ฐานยังจะทานยังจำเป็นกับเราอยู่นะครับเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเล่น เสียงอะไรใครมาสิเฮ้ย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 อะ ออกแล้วเหรอ What the fuck ก่อนออกโหไม่มีเตียงด้วย เจริญละมึงเอาละมึงมันกูละเราไม่มีเตียง เราเพิ่งเที่ยงคืนยังไม่เที่ยงคืนเลยครับเพราะงั้นผม <laughs> ไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะ ตัดไปตอนที่เราถึงบ้านละดีกว่า เนาะ โอเคเราถึงบ้านละนะครับเดี๋ยวเรามาหาที่ทำฟาร์มกันดีกว่าผม ตอนแรกคิดว่าจะทำแถวๆข้างหน้าแถวๆนี้นะครับแต่ว่ามัน มีแต่ฟาร์มไก่เหรอ ชิบหายละ ไว้ทำฟาร์มไก่ยังไงดีวะ ตรงนี้ละกัน นะครับเราต้องทำฟาร์ม automatic ไก่ใช่ไหมแต่ว่าผมยังทำ automatic ไก่ไม่เป็น เพราะฉะนั้นเราเอาเป็น ธรรมดาไก่ละกันเอาเป็นไก่ธรรมดานี่แหละอุ้ย what the fuck ตรงนี้ไก่เยอะมากเลยครับ จริงเรา ทุบตรงนี้ลงไปเลยก็ได้เนี่ยผมว่าใช่ ผมทุบตรงนี้ลงไปเลยดีกว่านะครับไหนๆอันนี้มันก็จะพังแล้วเนาะ เรียบร้อยโอ้โหทุบได้ กี่ทีกี่พาย ฟาร์มไก่แค่นี้ก็พอแล้วอยู่อย่างแบบ คับแคบคับแค้น นี่กับไก่พวกนี้แค่นี้ก็พอแล้วครับ อย่าไปอะไรกับมันเยอะ มันเป็นสัตว์เลี้ยงสักวันเราต้องฆ่ามันตายอยู่ดี ไงโหดไหม กระบุกกำจา เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าผมไม่มีเอาชิปหายขึ้นยังไงเนี่ยมันต้องใช้โอ้โหไอ้เหี้ยโตอยู่อันเดียวสภาพ โตอยู่อันเดียวแล้วมันต้องใช้อะไรอยู่นะ ที่แน่เลยคือผมต้องทำรั้วครับผมต้องทำรั้วเพื่อที่จะ ผมมีรั้วอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ผมต้องการ นี่ไงนี่นะครับสักอันสองอันเพื่อไม่ให้ซอมบี้มันตกเข้าไปเนี่ยครับบางครั้งก็มีซอมบี้ตกลงไปแบบโอ้โห ใส่งี้ผายแล้วมีซอมบี้ตกลงไปจริง อุ้ยฝนตก อ้าวโห หน้าฝนเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดสุดปัง ผมจะเอาตรงนี้เป็นทางเข้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ไว้โอ้ไม่ได้วะ ตรงนี้ได้อยู่ นะครับ นี่เราก็ออกอย่างนี้ <laughs> เราก็ออกอย่างนี้ไง เนี่ย เห็นป่ะได้เนี่ยเห็นป่ะอุ้ยสัตว์กระโดดได้วะไปครับรอสไก่ รอสไก่ จาก2เป็น4จาก4เป็น8ไอ้น้อง โอ้ยมา3งง งงนะครับมา3นะ ตามมา ตามมา โอ้มันบินได้วะ โอ้ชิต เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ได้ไก่ ได้ไก่แล้วเรียบร้อยจิวๆแค่นั้นแหละนะครับผมคิดว่าไก่มันไม่น่าบินออกได้หรอกมั้ง ถ้าบินได้มันก็ มีชีวิตที่ดีเถอะถ้ามันสามารถออกไปจากตรงนี้ได้เอาจริงกูคงไม่ ขังไว้ที่นี่หรอก ปักทอสปักทอส เรียบร้อยฟาร์มไก่นะครับจริงผมอยากได้ฟาร์มวัว มากกว่า เพราะไก่ไม่ค่อยอิ่มนะแดกแล้วมันไม่ค่อยอิ่มนะไก่อะนี่ไง อ๋อแป๊บเดียวได้ไข่ แล้วก็บอนี่ผมไม่รู้จะทำอะไรเลย นะครับผมไม่รู้จะทำอะไรเลย part นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ part หน้าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับแล้ว เป็นอะไรทำอะไรต่อเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้คลิปสั้นๆสั้นจริงนะครับแก้เบื่อนะครับแก้เหงา กลัวลืมว่าเราต้องทำอะไรบ้างอุ๊ยเพลงนี้มาละ สวัสดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ